สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ ก็จะพาพี่เลิศนะครับผมไปโรงเรียน ไปหาเพื่อนๆไปหาน้องๆ <coughs> ก่อนไปขออนุญาตขัดผิวก่อนนะครับผม ต้นไม้ที่เขาเคยเล่นที่เขาเคยอยู่ ขัดถูๆก่อน ไป สายแล้วลูกไป พาไปโรงเรียนไป สายแล้ว ฮะ ไปอืม เฮ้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  มา อ่ามาเออ เก็บยังอีกไงป้ามวย โอ้ยกินหอดได้แบบง่วงแห้งแบบนี้เอ้า มาเร็วมา มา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  เวลาในการเดินครับผม นานๆทีได้เจอเพื่อนมามิไปเรียนอย่างนั้นมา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 ของเพื่อน อือ อือ มามิอุ้ยอ้วน จะแวะตลอดทางไม่ได้นะลูกนะ แวะอีกแล้วอยู่หอดวะเนาะโรงเรียนเนาะมันนี่เนาะ ไปไปหยาเพิ่นอุ้ย ขอชิมเนี่ยเด้อขอชิมเนี่ยเด้อครับเด้อ มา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  วัน มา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  ป้าป้ามันสายแล้วพอจะหัก คะแนนนะ มา มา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 ลูกมามา โอ้ยเนาะมาปี เลยสิว่าไปโรงเรียนนี่มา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  ขัดอีหยังอีกบัดนี้มา มา มานี่มามามา นี่นี่ โย่ พี่ยังมีลูกมา เลิศอุ้ยมาพี่ทางไปโรงเรียนทางพี่อุ้ย มา อาการเป็นยังไงนี่ฮะ อาการเป็นยังไง ฮะ อาการเป็นยังไง ไปไหน ไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน เฮ้ย ป้าป้าป้าโอ้ยไปใส่เยอะ ฮะ เฮ้ย โอ้มา อืมไปโรงเรียน จึงไม่แซ่ได้บัดนี้เด็กหน่อยมาไปโรงเรียนนี่ มายังมา มายังมาปะ ต้องจับหูดึงมานี่ ไม่งั้นไม่ไปครับแม่แม่ อาการเป็นยังไงไม่รู้ครับเช้านี้ อือ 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 บ่นอะไรลูกหื หนูบ่นอะไร อืม อืม อ่า ไป อือ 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 มาพี่ถอย ไปไหน อือ คือขนองแล้วเฮ้ย ฟ้าไปใส่เยอะยังไม่ฟ้าว่าฟ้าได้บัดนี้ แน่แน่แน่ย่างเข้าไปแล้วพุ่น มาพี่ หือหือหือ เด็กน้อยมื้อนี้จังไดเป็นจังไดเยอะมื้อนี้เยอะหือ มันเป็นยังไงลูก อุ้ย เอ้ย ไปใส่อี ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยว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 ขวา บ่ได้มาโรงเรียนโดนละจำทางไปโรงเรียนบ่ได้ครับไปเป็น ฮึ เออ เอา เอา สู้ก็จะหล่นโอ้บัดนี้ นั่นมาและตัวเอา ไอ้ เฮ้เฮ้ มา โอ้ย อีกหน่อยเนาะอีกหน่อย เพ่เพ่เพ่ทางเพ่ทางเพ่ มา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 โอ้ย แว่ซ้ายแว่ขวาอยู่บัดนี้เดี๋ยวโรงเรียนง่ายไปเนาะ สาขาแวะครับ แวะนู่นแวะนี่บ้าง มามันจอดหยังจื้ออยู่นี่ เอ้เอ้ของเพิ่นของเพิ่นมา มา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  โอ้ย อีกหน่อยเอ้ย ไม้เรียวนี่มือสั่นแล้วนี่ ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วครับ มาแล้ว พี่พี่พี่นั่งพี่ เจ้าเอาเจ้าเอามาพี่ แวะ จะแวะอย่างเดียวเลยพี่เลิศ มานี่ อุ้ย มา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  มา โอ้ยไปจะไหนเนาะบัดนี้เนาะหอโรงเรียนมาเนาะ เออ โอ้ย ลีลาครับลีลา การลีลาของเขา เวลาให้มาโรงเรียน เดินไปนู่นบ้างไปนี่บ้างเหมือนกับคนไม่อยากมาโรงเรียนครับผม เหมือนกับเด็กน้อยไม่อยากไปไอไม่อยากไปโรงเรียนปะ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  มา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  ไปผุนเห็นบอน้องๆเพิ่นก็ถ่ายอยู่พุ่นไปน้องๆถ่ายอยู่พุ่นแม่อุ้ย มาอ้นอวยยังอยู่นี่ไปพุ่นน่ะ อ่ะ มาพี่ อารมณ์จังดีนี่ฮะ อารมณ์จากกวนก็กวนปะ เอาโอ้โอ้ แวบอืม อย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวน เออ น้องทักทายแล้วน้อง ถอยเลยถอย โอ้ยยางปวนมูอยู่บัดนี้เอา เลิศถอย โอ้ยยังยังวนละบัดนี้เอา มา เอาเสร็จแท้ เขาเครียดได้ป่ะนี่น้องเครียดได้ป่ะนี่ ผมความอันนี้น้องอยู่เฮ้ ห้ามความต่อน้องนี่เห็นบ่นี่เขาห่วงนี่เห็นบ่ เออเห็นบ่ต่อเขาห่วง เอาพุ่นพุ่นพุ่นที่ยุทธาทีแล้วครับ ถอยถอยถอยไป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 ผูกไป ไป มาบีมา ไปผูกบังเก้าพุ่นละ อ่ะโอเคครับแม่ๆก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ